ป๊าด
นี่นะ
เต็มรังเลยตัวนี้ครับผม
มาเบิดหั่งเลย
อุ๊ย
หั่งนี้หกร้อยห้าสิบบาทครับสีไข่ก็โมพี่น้อง โอ้ยแต่แสบว่ะพี่น้องปวดอ่ะนี่ละหั่งแรกพี่น้องเอ้ย
โอ้โฮ สองหมกบ่ครับพ่อครับ
สองมกลูกซุกมีอ่ะดอกนี่มันคล้ายๆมกปลาซิวล่ะครับพี่น้อง
อืม ห่วย ๆ ขึ้นครับผม
แกนเสาเงาหวานมกโต
หอมเลยครับ
สุดยอดเลย
สวัสดีค่ะกำลังจมให้พ่อใหญ่หน่อยอยู่นี่
<chuckles> พ่อไปไสครับแม่ครับ
ว่ามันสิบืนไปใส่เบ็ดคือเก่าบ่ลูก
<chuckles>
แม่ว่ายายาเพิ่นก็คิดฮอดเขาเพิ่นเพิ่นคิดฮอดเขาหน้าทามพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
เพราะว่าเขาเรางามหลายปีนี้
<chuckles>
ฟันฟื้นไหวก่อนพี่น้อง
<chuckles> แม่ตู้บ่ อั่น แม่ปางเบิ่งคลิป อั่น อีสานบ้านดงน้อยบ่ครับแม่ครับ
แม่น
<chuckles>
พ่อน้อยแล้วล่ะว่าหาเป็นละเล็ดโตนแม่ตู้แถวแล้วว่า
<chuckles>
เราเฟียงหมุนมาออยเต็มเตาหนึ่ง
<chuckles>
แม่เลยสิเฮ็ดแนวออยไฟให้เรา
นี่ครับ
จะลืมเอาใส่ให้เดี๋ยวแม่สิไปใส่ถุงปุ๋ยไว้
ครับ ไม้ อั่น
ไม้ยาง
ไม้ยางแม่นบ่ครับแม่ครับ
แม่นไม้ยางแห้งเราก็ไปกอเอา
<chuckles>
ส่ำไม้ลำปอนแหละ
เฮ็ดไม้อ่อยไฟไว้ท่าแม่ตู้ครับผม
แม่น
แม่ปาง ยามแม่ตู้มาแม่ตู้
สำบายเถอะเด้พี่น้องเอ้ยนี่
จั่งสิได้มีแนวอ่อยไฟว่าติครับ
<laughs>
อันนี้ก็ประมาณสองสามไม้ก็ดังติดแล้วแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่าไม้
แม่นลูกคือเราดังล่ะคือเราดังอยู่เรือนแหละ
ไม้มันติดง่ายครับผม
แม่นเอาไม้ขีดใส่ติดๆใส่นี่แล้วก็ไปต่อใส่เรือนเราน่ะสำบายเด้อ
คันเป็นโซ่มันยากนี่คักอยู่เนาะมันหลายท่านหนึ่งสองสามสี่
แม่นครับมัน หกเจ็ดผ่านผ่านที่เจ็ดเนี่ยได้เสือนี่ผ่านผ่านที่เจ็ด
เออ
อีห่างนึงน่ะยังงาม
<laughs> สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
หลานเอาต่อมาส่งเด้อเนาะเพิ่นไปเอากลางคืนนี่นะ
อืม
ป๊าด เต็มรังเลยตัวนี้ครับผม
มาเบิดหั่งเลย
อุ๊ย
นี่พี่น้อง
อืม
เบิ่งเลยครับผม
หาหามีเต็มมียัดไปเลยครับพ่อได้ครับคนน่ะแต่นางงามๆเลย
นางใหญ่ครับนางปุ้ยดี
นางมันใหญ่ดี
นาง
อืม
ตัวไหน
ได้การได้การ
ครับ
อ๋อมาการละมื้ออื่นเช้าพุ่นละหลานยังไงได้เอ็ด
ครับ
<laughs> มาไว้
แจ้งหูแจ้งตาแล้วนี่ได้แกะครับ
หลานเมาเอาต่อมาส่งเธอครับพี่น้องก็เลยว่า
ต่อธรรมชาติครับผม
เออเลยได้
ป๊าดคือฝีมือคือหากินหมานแท้ครับ
ครับ
โอ้ย
ได้มาสองบ่หลาน
ได้มาสองครับวันนี้ก็อีห่างนึงครั้บรุดมือเสีย
โอ งามเยอะจ้ะ
มันเลย
มันรูดมือบ่ทางนั้นเต็มบ่ทางนั้นก็สูสีเดียว
แม่นครับ ห่างก็ ใหญ่กว่าครับห่างใหญ่งามกว่า
โอ้ทางนั้นใหญ่กว่า
อืม
เอาล่ะ
ครับ
เออเอา
อืม
อืม
มันมันมัน
ครับกลับเลยครับลุงครับเลย
ครับครับ
ครับขอบคุณหลาย
ครับเลยครับ
ๆครับ
มีแห้งมันมันล้าน
ครับผมครับ
<laughs> จ้าจ้า
จ้า
หลานเพอกับมานำอยู่เพิ่นอยู่ทางหลัง
ครับเลิกงาน
<chuckles>
<laughs> ไปการป่ามาแกนี่นี่
พอได้ป่น
เออมันจะห้ามทางท่านเราไปซับเอามันน้ำพ่อนเจียๆนี่แหละ นี่แหละครับได้กบตัวนึงกายมาส่วนยางไอ้ยินนู่นฮัน
ไปไปลูกไป
ไปไปละ เมื่อหากินข้าวเด็กละ <laughs> ฮะมื้ออื่นเช้าพนละพี่น้องยังมาได้เอ็ด
อืมจกมอกๆแมกๆออก
เออเฮา
อืม คันใส่ตู้เย็นมันสิแกะง่ายอยู่บ่เฒ่าเราคือบ่แกะไว้โลด
บอก ฮะ นี่แหละแกะไว้โหลดก็ได้สนะ
อืมเราก็เปิดไฟขึ้นแล้วก็
เอาเอาสนะแกะกะแกะ
แกะอืมอีหลีเดะ
<laughs> เดี๋ยวเอามีดมาเขียน นี่พี่น้องห้างนี้หกร้อยห้าสิบบาทครับนี่
อือ
มันมีจะเต็มปันเลยครับคาดว่าเพิ่นมันเต็มมันก็ห่วยคนละเลาะพันไปละ
แม่นส่วนมากก็สิเป็นพัน
มายกเบิ่งว่าคือเบาแท้สนะ ก็คิดว่า
มันทางในมันบ่ค่อยได้
นางมันละอยู่ประมาณห้าหกขีดนี่ละคิดว่าโลนี่คือละมีได้ละเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งก่อนได้พี่น้องเราปาดลองเขาเบิ่งก่อน ทานนี้ก็มีได้
ให้ถามโปกมันซื่อๆนั่น โอ๊ยกบเขียดก็ฮ้องเลย
อ๋อ ก็จะเตะขยาย
เฮ็ดไปโลด
จับในที่ค้างทางนี้ยังไงแม่นต้องอย่าจับในที่ลายพี่น้องเลย
อันนี้เขาเอิ้นว่าฐานแม่นบ่ครับพ่อ
เออผู้ไทยห้องทานมัน
หามัน
นี่
อืม
<laughs> หนึ่งทานและ
อืม
ทานที่สอง บาท
ฐานแรก
มีเต็มเนาะ
บ่เต็มนั่นเด้ โอ๊ยก็ตัวใหญ่ดีดีเลยเฒ่า
อืมฮะ
ให้ลูกให้หลานไป
เออเป็นดีแล้วดูหลานหามาอยู่ให้กินสุดยอดละนี่มันเอาของง่ายๆเด้อนี่นะ
ว้าๆๆๆ อืม เสี่ยงเพิ่น
มัน
เล่นของสูงนำพร้อมครับ
บางเทื่อก็
อืม
บางเทื่อก็ต้นไม้สูง
เทิงสูงเทิงเสี่ยง ยามกลางคืนนำพร้อมอีกโอ้
เอาแล้วก็สิลิงมาหาเราเลยเดะน่ะ
<laughs> พอดีสั่งเพิ่นไว้ครับผมนี่ครับ
มันได้ใช้ท้าไงบ่เด้
น่ะ นี่ๆมันเป็นโตจั่งซี้ไอ้หมอว่าน่ะหั้นน่ะหั้นน่ะ
โอ้
เป็นตัวจั่งใดครับ
นี่เด้ทางในนี่หลงกำลังใหญ่นี่ๆๆ
โอ้
มันบ่ทันได้เอา
มันเป็นนางนางน้อยหลายเนาะ
อือ เออนั่นน่ะ
ง่ายมันเป็นโซ่งเดินเพลอดอนโซ่งเดินง่ายเดิน ดับเดินเพลอแล้วเพิ่นว่ามันยัดนะลืม
อืม อืม
เพิ่นว่าอยู่คันจูดถือยามถือเดินยังได้
ตัวแบบนี้มันกินแซ่บบ่ครับเนี่ยครับ
มันก็กินได้อยู่เดะลูกคือเราซื้อน้ำลายนี่นี่มันสิเป็นจั่งซี้
อืม อืม
มันยังบ่ทันได้ตัวใหญ่นี่นี่ เราก็ค่อยเฮ็ดเอา
โอ
หั้นน่ะ
้ อันนี้ครับ
นั่นน่ะมันเป็นทางในเห็นบ่เฒ่าน่ะ
อืมเป็นนางน้อยเนาะนางมีท่านใหญ่
อืม หลายอยู่ได้ผลนะ <laughs> นั่นน่ะ
ธรรมดามันเป็นเจอัดเต็มติ้งเต็มฝาเนี่ยโอ้ยฝาเดียวสองร้อยก็พอซื้อท่านท่านเต็มนะ
อืม มันจั่งซี้จั่งซี้ลูกจั่งซี้
<laughs> อันนี้มัน มีเต็มพี่น้อง
นี่ครับ <laughs> เป็นฐานเป็นฐานเลยครับ
เอาแกะบาดนี้พี่น้องเอ้ยมาแกะต่อเด้อ
แกะแกะ
แกะเกมออกแล้วก็เคาะปักๆละบาด ได้ปลามาเลย สองสองตัวสองตัว
<laughs>
ปลาดุกสองตัว
ไอ้ยินได้ปลาอยู่บ่ครับ
ได้พอได้กินอยู่ละ
อ๋อ
ไปเลยมาเบิ่งกันนะนี่ผลงาน
ผลงาน
ต้องยากก็ได้ปลาข้อน้อยจากสิบอยู่ไปซับเอา อืม ตัวโตคือเป็นตัวตัวงามแท้โอ้ปลาดุกเหลืองหุ่นอยู่พี่น้องเลย
โอ้
ปลาดุกบ่เดี๋ยวนี้
<laughs> รายการรายการ
โอ้ไปแล้วเอ้า
แล้วก็ยามี
มันบ่เต็มนะ
โอเค ก็มาฮอดวันศีลละ
อืม มันสิเป็นอันนี้ทั้งใน
โอ้มันเป็นข้างข้างข้างแหลมซะนี่บ่อินประมาณ ประมาณนั้นนะพี่
อ้าว
ลายเฮาเลย หกร้อยห้าสิบ
ตัวดำๆมันแบบนี้ก็กินได้ด้วยเนาะครับพ่อเนาะ
มันแม่แก่มันละมาโลนะ
มัน คันมันอ่อนจั่งใดเด้อลูกจั่งซี้
มีได้บ่อันนั้นแม่แก่มันละมา
อืม
นี่ๆจั่งซี้จั่งใด
ซึมอยู่แต่ฟักยังได้เลย
อือมันแก่
อืม
อยู่หม้องใดเถาะ
เออจับสิเลยก็ได้
พี่น้องโอ้ยงามแท้พู้นน่ะ พู้นน่ะ
ใครแต่ว่าต่อมันนางใหญ่
อืมนั่นน่ะ
คันว่าพื้นมันเต็มนี่
เออ นางใหญ่อีหลีล่ะเฒ่า
เป็นพันพละหังกันพื้นมันเต็มนี่มันมีเต็ม
อืม
ตอนนี้ตอนนี้พ่อน้อยกับแม่ปางก็กำลังแกะต่อครับพี่น้องครับผมกำลังใส่สมาธิครับ
ต่อไปต้องเลย
เอาละ
แล้วขอเด้อพี่น้องแกะไม่ทันได้เมิดตัวนี้
ต้นแขนมัน
เดี๋ยวเขาแกะเบิดก็ลูก โอ้โห หามองยุบเนี่ยเอาให้
เป๊ะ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 
โอ้ยว่าตัว มุนหมดพี่น้องเอ้ย มันใหญ่โพดบี้ออกกันนะ
โอ้ ทานเนี่ยนะครับผม
ทานนั่นล่ะได้หลาย
ทานนี้สีไข่ไข่ข้อมูพี่น้อง
จริงๆเลยนี่
พอน้อยก็ยับมามันนะ
มันหักเครื่องใหญ่นะนั่นนะดีเครื่องเลย
อืมเอาเอาเครื่องนั้นก็ได้เอา
เอาไว้สักก่อนเก่งนะ
นั่นแล้ว
อืม
นั่นน่ะ <laughs> อีพ่ออ่อยเด้อเด้ออ้าว
<laughs>
สีดำมันละคุลงหลายเนาะล้างเอาเนาะ
อืม
โอ้
ตอนหลานเอามาให้เราเห็น
อันนี้ได้สองร้อยไปนี่ครับพอพอครับ
โอ้ยบ่แม่นแล้วลูกสอง
สามร้อยแล้วบ่ครับนี่
อืม
วางสองร้อยนี่ละมาใหญ่
แต่ว่าสองเท่าหั่นน่ะ
สาม
สามพู้นล่ะ
เออแม่นความ
โอ้ได้หลาย
อือมัน
ละเอา
อยู่เด้ล่ะครับพ่อ
กระจายมันกระจายเดะนี่
สามร้อยแล้วเนาะ
อืม
ยังอยู่นี่อีกสามร้อยห้าสิบเป็นหกร้อยห้าสิบเอาโอเค
โอ้ยให้หลานนี่
นี่แหละพี่น้องผลงานแกะออกมาแล้วโอ้ถือว่าสมควรอยู่พี่น้อง
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบบาท สมค่าสมราคาอยู่พี่น้อง ถ้ามากิน โคต่อให้มันละแกงต่อพี่น้องถ้าเบิ่งก็ได้ให้ขึ้นเมนูซะก่อน
มันนี่ปอกไว้ซื่อๆมัน
มื้อมื้ออื่นพุ่นละครับ มื้อนี้แกะไว้มันดึกแล้วครับ เพราะว่าต่อเอาได้กลางคืน ก็เลยมาเอ็ดไว้ครับพี่น้อง
งามงามพี่น้องเอ้ยงามไปหยังโอ้ยตัวนี้บ่ได้ดอก
กราบ จะอ่อนนางมันงามดีเนาะ
อืมพี่น้องงามจริงๆเอาขึ้นหยังอยู่วะ
นาง ขาวหัวลัว ฮะ มันมีแห้วบ่ยาย
เดี๋ยว เดี๋ยวมื้ออื่นจังมาพ้อกันเด้อครับพี่น้องครับผมสิเฮ็ดเมนูหยังครับ
คันเฮา เก็บสดๆไว้ก็ได้ละมั้งมื้ออื่น โอ้หลายเลยโอ้ห่วยโอ้เกือบไม่หลุด สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ส่งของครับอันนี้ปลากระเดิดครับนี่หัดยางไว้ครับกันกันหลงกันลืม เออทางนี้ยังมันปลากระบอกปลาซอย สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ส่งของครับพี่น้องนี่ร้านกำลังแพ็คอยู่นี่ โจมเข้าไปไว้ในน้ำกันเล็กๆน้อย ก็หลายฟุกเติบอยู่เด้อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่อุดหนุนทุกคนทุกท่านล่ะครับแล้วกับผู้มีท่านได้ซื้อก็ขอบคุณลงหน้าไว้ก่อนครับผมหากเมื่อเลิกขึ้นเยอะก็สั่งได้เด้อครับ มีปลาซอยตัดโหแล้วก็มี ปลากระเดิดตัดโหครับ คันถามหาโหมันมีได้เด้อครับได้แต่ตัวแต่เนื้อครับผมกับกลางมันเนี่ยเล็กน้อย
กำลังกำลังเตรียมสถานที่ได้ครับผมนี่ครับ ปลาแดกเน้นๆครับผม
หวัดดีหวัดดีเลยโอ้ท่านแหลม
ขอบคุณครับ
ครับ
มีกล่อง เปิดระบอก
<laughs> ครับผมพี่นิดครับสวัสดีครับ
หวัดดีจ้าแพ็คของส่ง
ครับ ครับผมแม่
ค่ะ
แม่น้องจอมกับพ่อน้องจอมครับผม กำลังแพ็คของส่งลูกค้าครับ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินข้าวก่อนหมู่แล้ว
กินอย่างน้อ
<laughs> นึ่งปลา ข้าวกล้อง ต้มผัก เป็นเบาหวานค่ะนะ ตั้งครรภ์ค่ะพี่น้อง <laughs> แต่บ่นึกเลยว่าชีวิตมันจะต้องแบบขนาดเนี้ย
หลายอย่างหลายเดียวเนาะ
ต้องจำกัดอาหารค่ะพี่น้อง สู้ต่อไปค่ะ
บ่ได้เป็น ครับผม อ่าเดี๋ยวพอทำมาถ่ายคลิปก่อนเด้อครับผม <laughs> สู้ๆนะครับ
แฮ่งจ่อยแฮ่งจ่อยตื่ม
ต้องล้างเด้อคัน
ลูโดดมามกเสือนำพี่น้อง
เนี่ย
ต่อกันหลายอยู่ได้แล้วเนาะครับพ่อ
หลายตัวลูกอันนี้แหละที่อันแกะไว้เมื่อคืนนี่ครับขึ้นได้แล้วครับเมนูนะ
หลาย
ว่าละมกตองครับ ล่นตองไว้เรียบร้อยแล้วครับ แต่กระมีมกมดนะครับมกจะครึ่งครับ ครึ่งนึงละนึงไว้สักก่อนครับพี่น้อง ว่าเราไว้ฝาอันพ่อรุ่นแม่ตู
ที่เรามายามลูก
บัดเพิ่นมายามลูก เสือน เตอซองฟีดไว้เนาะเฮานึงสุกแล้วมีเสียแล้ว
แม่นแม่น มันบ่เป็นอิหยังเดะ
อ่ะเราไปล้างซะก่อนเด้อพี่น้องพ่อแกะเมื่อคืนมีท่านได้ล้างมีท่านได้ตายตีงอมงแงมอยู่แม่มัน <laughs> มาล้างน้ำก่อนครับพี่น้องเพราะว่าแกะแล้วมีท่านได้ล้างครับเป็นกาบหั่งมันติดแน่เล็กน้อย รู้สึกตะแกรงนี่แหละ
ถ้าใส่เราก็เปิดน้ำใส่ใส่
โอ้ย สามร้อยโอ้เป็นเป็นพันกว่าชีวิตได้เดียวเนี่ยครับพ่อ
โอ้ยพูดแล้วรวยมีน้อยกระโดดเด้ พี่น้อง
อืม หมูโตจั่งซี้นี่แซ่บคักเดะแซ่บคักขนาดเดะครับผมนี่ มันสิได้ความหยำๆจักจักหน่อยครับ
เป็นเสียงหอมมันๆ โอ้ย
หกร้อยห้าสิบบาทครับ
เป็นตาแสบบ่พี่น้องปุดอะ นางต่อ จูนพูดเนี่ย ล้างมาเรียบร้อยแล้วเราแบ่งไว้ทานพ่อรุ่นกัน พ่อรุ่นแม่ตูกันนะ โอ้แม่มันคืออยู่ทางนี้หลายเอาใส่ๆไปซะกัน ปะปนเดี๋ยวไป
ไม่เอาอันซ้อนซ้อนเอา
โอ้ย
หัวตั้งบ่า
นี่แบ่ง
ว่าก็เดี๋ยวโหตังบ่าแล้ว
อ๋อ หัวตั้งบ้าน โอ้โห
มีต่อเนื่องบ่ใหญ่ ซื้อว่านี่ไหม
เออ ซื้อๆล่ะ เอาโลดเท่าแล้วหัวตั้งบ้าน่ะเป็นเสลอเสลอ
เออ
หัวตั้งบ้าซื่อๆ
เอาไปใหญ่ปังอะไรอย่างว่ากระดอเนาะพี่น้อง
อันนี้จงไว้ทาพ่อรุ่นครับผม
เอาเอาไปหนึ่งสักก่อน
นี่ เดี๋ยวปิดอัน วันหลุดโดดไว้จักหน่อยก่อนได้อพี่น้อง พริกขี้หนูครับ เครื่องปรุงมีได้เผลอลงหลายมากมายดอกพี่น้องมื้อนี้ได้ชูรสกับปลาเดะกับเกลือเท่านี้ละ
สามอย่าง
กับโดโดด
เราปรุงหลายบ่ได้
แต่ไม่ได้ตำเสือลูกสาวเรากินน้ำมีได้ครับพี่น้อง ช่วงนี้เพิ่นมีได้กินเผ็ดน้ำเลย มีกระเพาะแกมเล็กน้อย เพิ่นตั้งท้องมาแล้วเพิ่นมีโรคกระเพาะน้ำนะครับ หวานลงไปรส
เฮ้ย ปรุงต่อนี่เราบ่ได้แบบที่ใส่เครื่องปรุงหลายเนาะเนาะครับเนาะ
มีได้เพลอมากมายเดี๋ยวเอาวันมาคิดปิดไว้หรือเฮาเดี๋ยวก็พระอีตู้เอาหมกเฮาเดี๋ยวนี้ละ นี่
อืม หยั่ว
โอ้ย มีความหวานแน่อยู่เด้เอาเต็มซ้อนรถบ่มันหลายเติมเนาะ เพราะว่านางต่อก็มีความหวานไว้แน่อยู่ครับพี่น้อง น้ำปลาแดะจังน้อยครับ
ปลาแดก ปลาแดกใกล้สิหมดแล้วครับ
พี่น้อง
สต๊อกเดี๋ยวเอามาใหม่
กระปุกละร้อยแล้วครับพี่น้องครับ
เนี่ยให้มันพลาดโอกาสครับเสือลงไปแนวเริ่มละเสียบละโน
อาหารอีสานนี่แบบ
แต่ก็อย่าไปเสียหลายเด้อครับพี่น้องจักเล็กจักน้อยสำนี้ละครับ
ใส่หลายสิโพดว่าติครับ
เออโพดปลาแดะเค็มปลาแดะกินมีได้เด้อ
<laughs> เค็มโอ้ยคือเค็มแท้ว่าติพ่อ
อาหารแบบนี้เนี่ยเอ็ดเค็มมีได้พี่น้อง
อืม
เกลือกันละนิดนึงเพราะว่าได้เสือเกลือนี่นะครับ คันเค็มแล้วมดซิดเนี่ย
กระลืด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 
เอาสำนี้แหละครับพี่น้อง
โอ้บรรยากาศอึมครึมอึมครึมก็ยังฝนสิตกแล้วครับเช้านี้ครับผม
ขลุ่นก่อนเด้อพี่น้องไอ้เสือลงไปแล้วมีทันได้ขลุ่นอยู่เพื่อมันเฮาโทโทเดียวก่อน อย่าค่อยขลุ่นในขลุ่นแห้งมีได้ครับพี่น้อง
กะลนแรง กะลนแรงก็
แต่ว่ามันก็แตกอยู่ในหั้นล่ะเท้า
เออแต่ก็เอาว่าอยู่ดอกก็มีเออมันเตะเพื่อความสวยงามน่ากิน
หมกนี่ตำก็ยังบ่ทันได้เคยกิน
ห่วยพ่อก็คือเดียวละ
คิดว่า แม่นบ่ครับพ่อครับ
แม่นนี่ละครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
แซ่บมีแซ่บก็ยัง ถ้าซิมเบิ่งครับ
แซ่บแซ่บแน่นอนแซ่บคือเฮาคั่วน่ะ
แต่ก็มั่นใจว่าแซ่บอยู่แล้วครับเพราะว่าการปรุงมันก็คล้ายๆกับโคล่ะครับ
อืมแต่ว่ามันสิได้ความหอมของใบตองครับ
เพียงแต่ว่าไปห่อตองแล้วมันจะได้ความหอมขึ้นอีก
พ่อกับแม่นัดกันใส่เสื้อบ่ครับ
ห่วยคือมาเอเทนเดียวยาย
ปานทันได้เปลี่ยนอยู่
คนละยี่ห้ออยู่แต่ว่า
โอ้ของอันอีตู้ขึ้นหลายแต่หม้อง
ห่วยนี่ละมันยังแซ่บใหญ่บ้ามันยุบลงแล้วไปแล้วมันแอ่แยะจะได้พออีตูนะ ตอนนี้คือส่งหลายเดี๋ยวเด้อกะ
สองหมกบ่ครับพ่อครับ
สองมกโล
สองหมก พอละ
เดี๋ยวมันมันยังหลายกว่าได้นี่มันละ
อันนั้นเบิดตองง่าย
มันละตองนี่ผมบอกเอา โอ้ ขอบใจหลานคำเมาเด้อมาส่งเธอได้อยู่ได้กินหั่งนึ่งรถพี่น้อง
ไอ้มอด ชื่อเลาน่ะ
ฮะ ไอ้มอด
เออ
<laughs> อย่าดอกภาษาบ้านเราของไอ้เมา <laughs> คือเก่าละมอดเมาละ
ภาษาผู้ผู้ไทยสิออกว่าหม้อ
หลาน หลานพ่อน้อยดอก
เอาเอาเต้ ผิวดำ
นี่
ใช้เวลาโดนบ่นี่ครับหมกครับพ่อ
พ่อคิดว่าซ้ำมกปลาซิวละ
อืมบ่
บ่ได้
ประมาณนี้แหละ
โดนเนาะครับ
สุกง่ายเด้อลูกมัน
แป๊บเดียวก็ได้กินแล้ว
คราวเดียว
ไง <laughs> อันนี้ไว้หนึ่งเนาะ
เอออันนั้นจั่งหยัง มาเตรียมหน่อยพอหน่อย
เดี๋ยว เสื้อตะแกรง
นี่ได้แล้วครับสองมกสองมกเป้งๆครับผม
ไฟก็พอดีครับพี่น้องอย่าเอาไฟแห้งเลยเด้มันละไหม้ก่อนสุก เอาพอดีพอดีนี่แหละ ตั้งเฮงเดียวลองซ่องไว้นี่แหละพี่น้อง นี่ มาได้การ
ลองซองแรงแซง
ประมาณมีเกินสามสิบนาทีพี่น้อง แต่มันก็ละสุกก่อนนั้นอยู่นะครับเพอๆไว้ ไฟอ่อนแน่เฮาก็ลดระดับลงไป อ่าน <laughs> มันยากไปปลื้มอ่อนมันดินสงสัยมันละไข่อยู่ฮันนี่นะ อันนี้มันขอไก่นะมันบินออกต่ำๆ พี่น้อง
สวัสดีครับ
กินมาสิดา
มักซิดาปอน้อยปลูกเองครับผม
หน่วยมีงามนะแต่ว่าแซ่บแซ่บได้พี่น้อง
มันเฒ่าละ
พันธุ์ปิงชู่ครับ
หืม
ตอนที่แรกน่ะมันแซ่บอยู่เดะมันหน่วยใหญ่อยู่
อืม หวาน
แซ่บพี่น้อง เนื้อมัน
สีสิบ่บ่ปานใดดอกครับแต่ว่ารสชาตินี่แซ่บขนาดเลยครับเนี่ย
อืม โอ้ หวานอมเปรี้ยว
อืม นี่ครับเดี๋ยวขายของห้างรอก่อนครับพี่น้องครับผม
ทางเที่ยข่อยก็ให้ซุ้มขยะน้ำได้เลยตนเขาเจ้าก็ฮุบให้ <laughs> โอ้
กูต้องแขน โอ้
แซ่บแล้วคันได้รุ่นนะ พลาสติกล้วนๆเพิ่นซื้ออยู่เด้เนาะพลาสติก
พลาสติกตรงสงนาคู
ส่งนาครู
บ่ไหว
บ่ไหว ถ้าท่านก็ให้ฝากไว้ไว้ไม่อย่างย่ำไปนาคู่เจ้าก็ไปขายเอารถ
ฝนตกแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ฝนตกหมดมือหมดเว้นเลยครับผมนี่ ตกก็ตกพอลิ่นๆละล่ะครับพี่น้องนี่ครับ
นอกเหลือ
เอายกตะแกรงนี่ไหมที่เอาอัน
มีฮ้อนบ่
ไว้มันเลยละฮ้อนจับพี่เออนั่นแหละ
กูบอกน้ำหอนหอนคือว่าสั่งเนาะ
<laughs> เอานี่อ๋อไฟไฟมันอ่อนแล้วเขาขยับลงวางเลยทีนี้นั่นแล้ว สลัดกับมันคนนี่ตัว
กูตั้งว่า
<laughs>
ผมว่าสิไปเอาของมาหันลูกค้าวันลูกค้า
แน่โอ้ได้ได้ค่าผงชูรสอยู่ตัวละ
<laughs>
<laughs> ขายของห้างพี่น้องพอได้ค่าผงชูรส ขายลังกระดาษเป้าแล้วกับพวกพลาสติกแน่ครับ
เมื่อวานนี่ก็ลูกค้าโทรให้ไปเอาอยู่อันส้มเด็ดจ้ะ
น้ำแข็งไม่ได้มา
ได้น้ำแข็งถุงนึงอยู่ได้พี่น้องฮะนะสามสิบห้าบาท
อ้าโถ
โอ้ได้กินเย็นสองมื้อมาได้ถุงนึงก็ได้
<laughs>
เอาลงเสื้อถังไว้ได้อยู่สองมื้อครับพี่น้องแต่ก่อนเราก็ไปซื้อร้านค้าคันสิบบาทมีม้อมือครับ คันเศร้าบาทก็คุ้มอยู่ครับมื้อนึง แต่ที่นี่มันก็มีสะดวกเข้าเที่ยวไปซื้อบางเทื่อกับฝนตกไปลำบากลงถังไว้สองมื้อครั้งนึงนี่พอดีครับถือมื้อละสิบกว่าบาทเธอประหยัดลงอีกบาทประมาณสองสามบาทนี่ได้เนาะ
ประมาณประมาณห้าบาทบ่ครับพ่อ
บอกประมาณห้าบาทเดี๋ยวเราเนาะลูกเออแม่นละน้องอันนั้นสองมื้อสี่สิบอันนี้สองมื้อที่สามสิบห้าเออแม่น
<laughs> ครับ
<laughs> นี่แหละครับพี่น้อง
ได้ได้ค่าน้ำแข็งสองมือครับ
อ่า
<laughs>
เก็บสะสมไว้ครับเป็นลังกระดาษที่แพ็คกล่องกระปุกมาแพ็คแก้วแมงดานี่ละ
อืม
พลิกข้างก่อนได้พี่น้องมันพินพลิกข้างนี้
โอ
เพราะว่าตรงขอบนอกมันก็มีถือไฟแห้งไปเลยครับ
้
เราก็กลับเข้ามาไว้ศูนย์กลางแล้วได้สุกเสมอเดียว คือนี่แหละเบิ่ง
ตอนนี้พ่อคิดว่าพ่อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปนี่ครับ
ได้แล้วละลูกห้าสิบแล้วละ สุกมีอ่ะดอกนี่มันคล้ายๆมกปลาซิวล่ะครับพี่น้อง ขั้นตองสีนี่นะมันสุกแล้ว วันนี้ก็ตองแห้งยกขึ้นไปได้เลยก็สุกเบิดครับพี่น้อง กินหมกต่อนำกันเด้อครับพี่น้องมื้อนี้แซ่บๆตอนเช้านี่ละ
นี่ครับพ่อน้อยสิตำแจ่วก่อนครับพี่น้อง
นี่มาคิดนี่ตำแซ่บ คิดโบราณ
คิดโบราณ บ่แม่นกะเลียงบ่ครับพ่อ
ก็เออคล้ายๆกะเลียงล่ะลูก
เพราะว่าแม่นกะเลียงบ่ครับนี่
คล้ายๆเดียวอะไรมันสายพันธุ์เดียวกันมั้ยแต่มันจะใหญ่กว่านิดนึง
แต่ว่า ครับ หอมนี่ครับนี่ยามตำแจ่วตำตำหยังนี่โอ้
ตำก็ง่ายมีค่อยหยาบมาพริกนี่นะ ตำแจ่วมะนาว เสิร์ฟประเดะจำกับหมกต่อกันพี่น้องเลยแซ่บๆตอนเช้านี่ละ กระเทียมนำพี่น้อง สองงิม สุรสจากปลายซ้อนก่อนเด้อ เสียงเล็กบ่ล่ะ เสือมะนาวจังหน่อยก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
อื
นี่
ม พันไหลเมล็ด
ไข่ยุ่มใหญ่ทันเนี่ย
อืม
เพียงเดียวก็พอแล้วเนาะเมื่อนี้มีได้ตำหลายครับก็เอาจำขาบเดียวครับพี่น้อง
ปลาแดกกับพวกนี้คือเก่าแล้วครับ
นี่คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ของแซ่บอย่าให้พลาดโอกาส
อันนี้เป็นปลาสอยตัดหัวครับ
จากสองตอนก็พอแล้วพี่น้อง อันนี้ตัวมีใหญ่ไปเลยครับ มาบาง ล็อตกับตัวน้อยตัวใหญ่เป็นธรรมดาครับก็มีตัวเสมอได้
บาง อ๋อพอตัวเดียวอะครับพอครับ
ปาก สองลูก
อ๋อ
เออเอากะว่าจำคาบเดียวเน้นๆนี่แหละลูก
นี่ครับ
นี่พี่น้องตอนประเดะ แซ่บๆตอนเช้านี่แหละครับพี่น้องอ๋อวันจะอ้างตอนประเดะจังหน่อยเด้พี่น้อง เอาสำนี้แหละเนาะพี่น้อง ว่ามันละสุกแล้วล่ะครับพี่น้องมันหอมเลยหอมห้วยห้วยตองไก่เหี่ยวแห้งเข้าไปละ ปะบาดนี่ ไม่ได้ว่าหลายใหญ่ห่างแล้วบัดนี้เอาไปกินก่อนเด้อพี่น้องมาเด้อ ความรู้สึกนี่
หอมครับพ่อ
หอมคักอีหลีเด้อพี่น้อง
หอมครับ
เพราะว่าตั้งไว้เตามานั่งดินนี่หอมห้วยห้วยอยู่ห้วยวะ
ครับ
วันนี้มาไว้คือให้หอมคักเดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อน
หอมแบบหอมแบบแบบ ละมุนไหมครับผมเป็นหอมแบบอืม
ครั้งแรกหมกต่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเปิดหมกนี้ก่อน
ชวบชวบโอ้คนห่วยห่วยขึ้นครับผม
แคนเสาเงา
อืม
ปานหมกต่อ
อื
สุกอย่างงามพี่น้องเอ้ย
ม
เขียนอันตั้งนี่แหละ
หอมเนี่ยครับผม
สุดยอดเลยเดี๋ยวหมกนี้เทลงลำเดียวนี่แหละเนาะ
ใช่รถอันนั้นเขาจังนั้นเอา
ขันแสบกับเบิดเลยแล้วยาย
โอ้โห
อืมตาเบิดนี่นะแสบ
โอ
มีไปทางเนาะจานบอกโอ้ใครอยู่สันนะนึกว่าไปเนาะจานเอาตองไปไว้ทิม
้
คนปล่อย
มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมื้อนี้มากินหมกต่อครับนี่นะ แซ่บๆตอนเช้านี่แหละจำเจียวจากบาทนะ กับผักอีตูน้ำ อืม แซ่บกว่าคู่บักหลายใหญ่
แม่นบ่ครับพ่อ
แนวนี้เลยพี่น้อง หอมเถอะวะ
น้ำมันก็อยู่ใน
อือ
เย็บไปเลย
หั้นเนาะ เอาเอาให้กิน
แล้วกินเลยใหญ่มกปลาซิวบ่
เออ กินไปเลยก็ได้เดี๋ยวเราเฮากันซะหั่น
แม่บ่จำแก้วบ่ครับ
บ่
แบบเพียว
มันหอม
จักเดียว
รู้สึกว่าหอม อย่างคักเลย
อืมแซ่บอีหลีตัวนี้พี่น้อง
ๆวันนี้แม่บางย้ำมาแล้วครับผม
เป็นเอาเด้อพอแล้วมันละแซ่บอ่ะ
เป็นอร่อยดีแท้วะ มันยังสิจำได้
พ่อน้อยจัดอีกแล้วเด้อครับพี่น้อง
เนี่ยพลาดโอกาสพี่น้อง ของแซ่บ
ขนาดแล้วมัก คนมักปลาแดกคนขายปลาแดกก็มักปลาแดก
อ่า เนื้อมันงามจะได้พี่น้องนะ
อืม หอมห่วยๆครับ
สิประเดะยามเลิบต้องได้เลมือยามนั้นเลยพี่น้อง
แลบมันนั่งบ่
มัดตอนเลยนะ
กับปลาแดกยังคักบ่
อืม คักกว่าเก่าอีก โอ้ย แนวนี้เลยพี่น้องมาเด้อครับ
อืม ต่อจะมีหอเดือนสิบบ่ติครับ
คือหลังบุญเขาสร้างน้อยนึงกับมัดแล้วต่อมัน
อืมแสดงว่าใกล้หมดฤดูกาลแล้วตัวนี้ครับ
อืม
แม่นลูก
สมมุติแม่มันก็สิบ่เป็นลูกแม่นบ่เฒ่า
เป็นแต่ว่ามันเขา ก็ จกจูดกินไปมัดแล้วมันก็มัดเนาะ
อืม
ก็เลยแต่แม่มันไปก่อห้างน้อยๆซ้ำกับปั้นครบนี่ทำมาตะกอสมมตินี้ห้าลางคนก็เพิ่นก็จงไว้เอ็ดสายพันธุ์ปีหน้า
ก่อไว้
อ๋อ คันแม่น
ดูโดดนำจักหน่อยคัก
อืมมันนี่ดีครับ หอม
มาแต่ใส่เอ้ย พอออกก่อนนะเด้ ลูกสาวเพิ่นกิน
ต่อค่ะ
ข้าวก่อนแต่เช้า ตามเวลารอบเที่ยงเพิ่นเพิ่นยังได้กิน เมฆปุ๋ยก็มาเด้อในเมืองสารคามได้บ่ละต่อเจ้า
ก็คือบักเขือ มันไปซื้อไสจั่งสิได้ต่อ
นี่ก็คำเมาคำมอดขนาดไปทำงานได้ต่อมาขายเลย เพิ่นไปเฮ็ดงานเพิ่นขีบของห้างเลยเนาะ
อืม
อ๋ออยู่หม้องทางไป
แมคโครคีบ
อั่น กุดหว้า
ทางไปบ้านกุดว่าน่ะลูกขวามือนะ
อ๋อหม้องหั้นบ่ครับ
อืม
มันจะเป็นป่าอยู่หลัง
หม้องโรงใหญ่ๆนั่นน่ะ
อืม
ๆมันก็ขีบของห้างมันก็สายตามกันแนมเห็นแม่นบินผ่านกันนำหา
เพราะว่ามันมีป่าอยู่ทางหลัง
อืม มื้อวานเลาหาได้เกือบพันกว่าบาทแล้วตั่วนั้นครับ
อืม
ตอนนี้เลาก็ขายให้เราได้หกร้อยกว่าบาทแล้ว
แต่ว่าอันนั้นเราสิเอามาแกะแม่นลูก พี่น้องก็สิซื้อใส่ห่อเด้อมื้อนี้
ห่อข้าวใหญ่เนาะมื้ออื่น
อืม
อื่นมื้อ
กบเรายังเลยเหรอ
ยังนะ
อืม กินใส่ห่อ
การเมื่อคืนที่กบน้อยตัวนึงพี่น้อง กระปะพอน้อยไม่ได้ไม่โคตาแห้งพอดีมันแดดแล้ว
โอ้ยมันแดดไม่ได้ดอกซ้ำนี้
แดดเข้าเดียวบ่
อืม ฮะ
จำประเดะเสือนำแซ่บหอม
โอ้ แดดมาแล้วพี่น้อง สิได้ตากเสื้อผ้าแล้วเด้อ แม่ตู้เลาได้ชิมเลาคือสิมักคักเนาะนี่นะ
ว่าแล้ว
<laughs> มื้อนั้นเลากิน
พอละหนึ่งไว้ทา
มื้อนั้นเลากินของ โอ้ แซ่บลูก
แซ่บอีหลีครับพี่น้องมกต่อนี่ พี่น้องเพลอได้ต่อหาขึ้นอย่ามกลองเบิ่งก็ลองเบิ่งเด้อครับ ว่ามันคักกว่าโคอีกครับโอ้ ป่านนี้บ่ว่ามกต่อครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้อง
เมื่อ
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
กินมกต่อครับพี่น้องมาเด้อแซ่บๆนำกัน
บ
หมกต่อเด้อพี่น้อง